อีก 1 เดือนเท่านั้นนะครับนับถอยหลัง 6 ปีครบรอบนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาคุยอะไรบ้างในคลิปนี้ก็คือว่า 1 สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาถ้าเป็นผมจะทำแบบนี้ส่วนใครทำยังไงแล้วแต่อันนี้ผมบอกในมุมของผมเองนะ 2 ก็คือคุยในส่วนของเพชรนั่นเองนะครับว่าจะได้อะไรยังไงเท่าไหร่เห็นมีคนถามกันมาทุกวันเลยแล้วก็ 3 มาวันไหนอ่ะเดี๋ยวขอตอบในประเด็นที่ 3 ก่อนมาวันที่ 1 เดือน 1 โดยผมจะไปเทียบกับตัวละคร S ยามาโตะเรียกง่ายๆว่าข้ามปีนั่นแหละข้ามปีอ่ะ วันที่ 1 เลยอ่ะปึ้งมาเลยแต่ไม่ใช่ 1 เที่ยงนะข้ามปีอ่ะคือเจอเลยอันนั้นของปีที่แล้วซึ่งผมเติม S ยามาโตะไป 8,000 บัตรแดงตอนนั้นนะครับในตอนนั้นผมไลฟ์ด้วยนะคือไลฟ์เปิดให้ดูเล่นเลยเป็นประมาณนี้นะครับอันนั้นคือข้อ 3 ตอบก่อนเดี๋ยวทีนี้จะมาต่อในส่วนของข้อ 2 กับข้อ 1 ก็คือเอาเรื่องเพชรก่อนนะ ในส่วนของเพชรจะได้เท่าไหร่ตอนที่ ผมเปิดไคโดคลิปนั้นเนี่ยผมพูดแล้วว่าสิ้นเดือนผมตรงเนี้ยจะมีเพชรอยู่700ย้ำ700ก็คือขึ้นมา400เพชรนั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยมันมาอยู่ประมาณ750เรียกง่ายๆเกมแจกเยอะกว่าตามปกตินั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวคุยต่อว่าแล้วเป็นยังไงต่อเนื่องจากว่าในเดือนนี้ที่คนอยากรู้เลยนะตอนนี้เพชรศูนย์น่ะ จะได้เพชรเท่าไหร่ เราวงเล็บก่อนนะสูตรของผมคือผมจะไปเปิดตัว B กับ C ซึ่งตัว A เนี่ยจะมา1เดือน1ตัว B จะมาประมาณสิ้นเดือน1ตัว C ต้นเดือน2โอเคไหมดังนั้น B กับ C มันจะได้2เด้งนะสูตรผมจะเปิด B กับ C A คือข้ามยกเว้น แล้วนะว่าในกรณีเช่นตัว A หูแม่งเหมือนแชงเลยอ่ะแบบ เก่งเป็นเมนแถมเป็นซับได้ด้วย จะยอมเปิดครับค่อยว่ากันแต่ส่วนตัวผมจะเปิด B กับ C ใจไปด้านนั้นมากกว่าคืออดใจแล้วเอาตัวหลังเลยเหตุผลเพราะว่า เพชรเท่ากันจำนวนเท่าเดิมเช่น 2,500 เพชรแต่ได้ 2 EX ยังไงก็ดีกว่า 1 EX ครับส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะถ้ามองความคุ้มได้ 2 ยังไงก็คุ้มกว่าแต่ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะต้องดูตัว A ด้วยว่าเป็นตัวอะไรยังไงสมมุติถ้าเป็นโหนดดำและสีดำ อาจจะเอา A เลยแต่ตอนสุ่มเนี่ยอาจจะเป็นช่วงท้ายๆเพราะว่าเราจะต้องดูตัว B ด้วยว่าเป็นตัวอะไรนั่นเองเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอันนั้นคือสูตรผมจะเล่นอย่างนั้นนะเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าเพชรได้เท่าไหร่เนาะ ในส่วนของเพชรเนี่ยเดือนนี้บวกไปเลย500เดือน 1 1,000 เท่ากับ 1,500 เดือน 2 เต็มเดือนนะอีก 1,000 เท่ากับ 2,500 แต่ถ้าหากใครมีอย่างผมเนี่ย700ก็บวกไปเลยครับเป็น 3,200 ต่อมาครับเราจะดูในส่วนของรูปซึ่งอันเนี้ยให้เข้าใจก่อนว่าตัว B กับ C แม่งการันตีอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 โดยเฉลี่ยดังนั้นเนี่ยเห็นหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยแล้วเพชรมันพอไหมคำว่าพอไหมเนี่ยมันอยู่ในวงเล็บที่ว่า การันตีเท่าไหร่ สมมติถ้าการันตี 2,000 โอ้ผมบอกเลยว่าพอ แต่บางคนแบบถ้ามันการันตีนะสมมตินะ 3,800 ผมเองเนี่ยก็ไม่พอเหมือนกัน ถ้าเป็นกรณีนั้นอาจจะแบบโอเคกูข้ามยาวเลย เห็นไหม แต่ว่าส่วนใหญ่ EX มันมาเป็นบัตรดำเนี่ย 3,800 มันเป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงมันก็หยุดที่ 2,250 เพราะมันการันตีบัตรดำนั่นเอง ยกเว้นการันตีบัตรดำ2รอบ แม่งก็จะเท่ากับแบบ 4,500 เลย อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าจะต้องดูก่อนเนาะอ่ะถือว่าเราต่อกันตรงนี้แล้วนะ พอหรือไม่พอเพชรบวกไป 2,500 กับบวกกับตอนที่คุณมีนะตอนนี้ โอเคไหม ถ้าอย่างผมมีตอนเปิดดีกซีก็คือประมาณ 3,000 ถ้าการันตี 3,800 ก็ไม่พอบัตรแดง1ใบ แต่ถ้าหากมันต่ำกว่า 3,000 ก็ตอบก่อนว่าแม่งการันตีทันว่ะ จบนะในเรื่องเพชร เอาละและนี่คือสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับ โดยอันนี้คือ EX ที่ผมคาดและคิดว่ามันน่าจะมาก็คือหนวดดำ2ผล อันนี้คิดว่าน่าจะมา อันนี้ผมเลยบอกว่ามันน่าจะเป็นสีดำด้วย ดังนั้นทำไมต้องดำ ทำไมต้องหนวดดำ คือหนวดดำหรือกราฟอะไรพวกนี้ไม่ได้แคร์เว้ย แต่สิ่งที่มาแน่ๆคือดำเหตุผลเพราะมันจะต้องเป็น EX ที่เอาไว้ฆ่าแชงครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ EX ทุกตัวที่จะมาเนี่ย มันจะมาตบตัวก่อนโดยเสมอ เช่น ตัวละครพ่อมา นับแค่ EX นะโรเจอร์มาตบพ่อ โอเคไหม หรือก่อนหน้านั้น นิกะมา ใช่ไหมอ่ะเอาไล่ก่อน ขอไล่ เดี๋ยวบางคนตามไม่ทัน คิดรอมา หลังจากนั้นไม่นานนิกะมา นิกะตบ คิดรอเล่นนิกะค่อนข้างลำบาก ชัดเจนนะครับ และก่อนหน้านั้นอีก นิกะมาแล้วนะ ต่อมา S ยามาโตะเข้า เอามาตบนิกะ ถูกต้องครับ หลังจาก S ยามาโตะมา เอาพ่อมาตบ S ยามาโตะ เห็นภาพยัง เห็นแล้วนะ หวังว่าน่าจะเห็นแล้วนะ พอพ่อมา หลังจากนั้นโรเจอร์มาตบพ่อ get จบนะ แล้วหลังจากนั้นต่อน้องงูเข้าหลังโรเจอร์ นี่ผมไล่ไทม์ไลน์แล้วนะ เคลียร์นะ ดังนั้นโรเจอร์แพ้งู ใช่ อ่ะ หลังน้องงูเสร็จมึงเอาล็อบรุจิมา ชัดยัง รุจิฆ่าน้องงู อ้าว หลังรุจิมึงเอาแชงมาฆ่ารุจิอีกหนึ่งที ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย แชงกับรุจิอ่ะแม่งพอๆกันเลย แต่ส่วนตัวผมมองว่ารุจิเสียเปรียบเพราะแชงมันตัดเลือดครับ ตัดเลือดปุ๊บรุจิเลือดไม่เด้งอ่ะคือจบแล้ว แล้วผมเล่นมาเนี่ยกับรุจิส่วนใหญ่ฆ่าได้มากกว่า เปอร์เซ็นต์เรียกว่า ในการฆ่ารุจิเรียกแบบได้เปรียบแล้วกัน ได้เปรียบรุจิสูงกว่า ซึ่งรุจิถ้าโดน skill นี้จะเด้งเลือดไม่ได้ โอเคป่ะ แต่แชงอ่ะตีรุจิเลือดแม่งยังเด้งอยู่เลย แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าใครเสียเปรียบได้เปรียบ ผมเลยมองว่าตัวหน้า จะต้องมีแน่นอนคือตัวมาฆ่าแชงและตัวฆ่าแชงต้องเป็นสีดำครับ มาแน่ ผมบอกเลยมาแน่ๆ ที่เหลือเนี่ยค่อยไปลุ้นว่าเอ้ยอาจจะเป็นเหมือนดอลลี่ไหมเป็นสายหมัดหรืออาจจะเป็นหนวดดำที่แบบมาเป็นโล่เลย เนี่ยผมเลยมีวงเล็บไงว่า ถ้าตัว A เสือกเป็นหนวดดำ และแถมเป็นสีดำโอ้โห หน้าสุ่มชิบหายผมบอกเลยเนี่ยมันเลยมีปัจจัยตรงนี้ไงแต่ถ้าหนวดดำมาตัว B กับ C โอเครอดตัวซึ่งส่วนตัวผมมองว่าไม่มา A ส่วนใหญ่ตัว A จะไม่เก่งและจะโดนตัว B กับ C ตบยกเว้นมีอยู่1ปีอันนี้กรณีพิเศษเลยแม่ใหญ่มา A เว้ยแล้วไคโดมา B และตามด้วยโซโลเห็นปะซึ่งไอ้3ตัวนี้แม่งฆ่ากันและกันได้ทั้งหมดเลยไม่มีใครเก่งกว่าใครทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยก็เลยให้เข้าใจกันก่อนว่ามันอาจจะเป็นอีหลอบนั้นก็ได้มันเลยเป็นได้ทั้งสองแบบผมเลยบอกว่าถ้าเป็นผมจะคือต้องไล่ให้เข้าใจก่อนพอไล่เสร็จยังไงต่อใช่ไหม สิ่งที่จะทำนะครับก็คือ1อันนี้ผมจะบอกสิ่งที่ผมจะทำแล้วนะหลังจากเดือนนี้เตรียมตัวแล้วนะก็คือดองเศษตรงนี้เล่น challenge เท่าไหร่เก็บให้หมดนั่นเองนะครับผมซึ่งเศษล่าสุดผมใส่ตอนแชงยัดไปแล้วอันเนี้ยผมเก็บมาเป็นเดือนแล้วนะ เริ่มเก็บแล้วนะจนกว่าตัวละคร EX ใหม่ที่จะเปิด B กับ C ผมเฉลี่ยไว้ละตรงนี้ได้อยู่ประมาณ800หรือเรียกง่ายๆเปิด1ตัวยัด80เล่นได้เลย อันนี้คือสูตรผมนะเก็บตรงนี้ดองรอแล้วนะจะไม่ยัดอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อมาครับก็คือในส่วนของการแลกแต้ม Battle เนาะซึ่งตรงนี้ผมเริ่มแลกสีดำแล้วนะครับ อันเนี้ยตอนเช้าผมแลกไปแล้วเนาะแต่หลัง re-rank อ่ะมันรีมาใหม่ก็เลยยังไม่ได้แลกเพราะยังไม่ได้เล่นนะครับเนี่ย แลกกันโฟเนี่ยผมเริ่มแลกแล้วนะ แครอทตอนแรกก็มียังไม่400มั้ง450ประมาณเนี้ยผมเริ่มแลกมาครึ่งเดือนละ เตรียมตัวเพราะว่าผมมองไม่ขาวก็ดำ มึง meta แน่ๆในรอบนี้ดังนั้นก็เลยแลกแม่ง2สีไปเลยและอย่างวันนี้เพิ่ง re-rank แอสลาเข้า แลกแน่นอนครับเพราะกว่าตัวละครหนวดดำจะมาผมเชื่อว่ามา B กับ C นะหรือเดือน2อันเนี้ยแลก50วัน ยังไงก็ทัน แล้วก็แลกไปเรื่อยๆเพราะว่าซับมันจะได้สูงขึ้น นั่นเองคือผมไปเน้นสีขาวกับดำแล้วอ่ะอันนี้คือคำตอบที่ให้ได้เลยเนาะส่วนตัวละคร3ดาวก็คือว่าใครจะแลกต่อก็แลก ใครยังทำ overboost อยู่จะแลกก็แลกเนาะส่วนตัวผมจะแลกอันเนี้ยตอนแรกน่ะแค่อันนี้1แล้วก็อันนี้1หลังจากนั้นผมก็จะไปแลก3ดาวเท่าที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่างเช่นตอนนี้ผมแลกเป็นในส่วนของโซโล โซโลตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยก็เหลืออีก300เศษมันก็จะได้แล้วไงชัดเจนนะ อันนี้ก็คือสรุปทุกอย่างให้แล้วนะเรื่องเพชรบอกไปแล้วที่เหลือไปลุ้นว่าการันตีเท่าไหร่เนาะและทำอะไรบ้างเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วพร้อมไล่ว่า EX จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับและตัวละครที่จะมาอันนี้ท้ายคลิปและสุดท้ายคิดว่าตัวไหนจะมาบ้างก็คือเอารูปขึ้นดีกว่า หนวดดำ และก็ในส่วนของกราฟที่คิดออกมีเพียงเท่านี้ และประเด็นต่อมาก็คือว่าหลายๆคนอาจจะไปมองในส่วนของตัวละครคุซันซึ่งคุซันเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวละครสาย สถานะ แล้วยังไงอ่ะตัวกันสถานะทั้งนั้นเลยอ่ะตัวมันจะฆ่าใครได้วะส่วนตัวผมมองไม่ออก ส่วนตัวนะเพราะมันไม่เหมือนหนวดดำก็คือหนวดดำเนี่ยดูดแล้ว skill ปุ๊บหายเลย มันเลยหนวดดำมันยังมีข้อดีที่มันเป็นไฮไลท์ของหนวดดำของมันเองอ่ะแบบมีทั้ง def มีทั้งเลือดมีทั้งโจมตีทุกอย่างมันแรงหมดคุณลองดูดิโจมตีแม่ง 2,100 เกือบ 2,200 อ่ะสารสายโล่ถือว่าแรงนะเว้ยแล้วดูเลือดดิแล้วดูเกาะดิเห็นป่ะคือแม่งกลางหมดแล้วเลือดเยอะโจมตีเยอะด้วยแล้วทีเนี้ยพอเรามาเห็นป่ะ โจมตีผู้กินผลไม้ปีศาจ ได้ทุกตัวเลยเห็นป่ะเนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์ของตัวละครหนวดดำครับมีทุกตัวอันเนี้ยหลังจากเนี้ยคือมาแต่ที่เหลือไปลุ้นว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี่ยังไม่รวมกับสมมุติเนาะถ้ามาแล้วแบบแบ็คโฮ ดูดปุ๊บอาจจะนะ พวกกินผลไม้ปีศาจแรงขึ้น 200% ถ้าใช่นะแม่งแรงเหมือนจินเบย์อ่ะ คือมันจะเก่งชิบหายเลยนะโอเคป่ะแล้วประเด็นไอ้นี้คือแค่โล่นะเนี่ยยังมีอีกลดความเสียหายจาก attacker พอดีว่ามันเป็นโล่เนาะ แต่ถ้ามันเป็นหมัด อาจจะตี Getter แรงขึ้นหรืออาจจะตีโล่แรงขึ้นก็ได้ เป็นไปได้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้หนวดดำอ่ะมาเลยโกงเนี่ยยังไม่รวมกับย่น skill ด้วยเห็นนะเพิ่มโจมตีก็มีแทบครบเครื่องนะครับพอล้มลงก็เด้งเลือดคือแบบมันครบนะเว้ยมันเลยเป็นแบบถ้าหนวดดำมาจริงนี่คือ มันไม่ว่าจะมาตัว A B C อ่ะแม่งน่าสุ่มทั้งนั้นอ่ะถ้าเป็นหนวดดำนะก็อ่ะคลิปนี้สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปลุ้นตอนวันที่1เดือน1ว่าจะเป็นตัวละครอะไรวันที่ 20 ถึง 25 เกมน่าจะเริ่มประกาศไลฟ์แล้วส่วนตัว B ส่วนตัวเชื่อว่ามาวันที่ 25 ส่วนตัวนะสักวันที่ 20 มันก็น่าจะประกาศและเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในตอนนั้นอีกหนึ่งทีคลิปนี้เป็นประมาณนี้